สวัสดีค่ะ RCD วิลิรัตน์ ยานยาค่ะ จากอดีตนักตรวจสอบภาษีระดับชำนาญการกรมสรรพากร มีความฝันค่ะ อยากมีชีวิตที่ดี อยากมีรถ อยากมีบ้าน อยากมีชีวิตที่อิสระ จึงตัดสินใจทำธุรกิจซูเลียน ตลอดระยะเวลา สิบเจ็ด ปีในเส้นทางของนักธุรกิจขายตรงบริษัทซูเลียน ได้รับในทุกๆตำแหน่ง ดีใจในทุกๆตำแหน่ง แต่วันนี้มีความภาคภูมิใจที่ได้รับคัดเลือกจากบริษัทซูเลียน ให้เป็นนักขายตรงดีเด่นของสมาคมขายตรงไทย ต้องบอกว่าเป็นความภาคภูมิใจและได้รับเกียรติสูงสุดในอาชีพของนักขายตรง จรรยาบรรณที่สำคัญที่สุดก็คือการไม่เปรียบเทียบและไม่จำเป็นต้องใส่ร้ายป้ายสีใคร วันนี้หน้าที่เราคือการนำเสนอสินค้าดีๆค่ะ เพื่อแก้ปัญหาให้คนที่ได้รับสินค้า ไม่จำเป็นต้องพูดโอเวอร์เกินจริง และการพูดถึงแผนรายได้ค่ะ เพื่อให้เขาได้มีรายได้จริงๆ เปลี่ยนแปลงชีวิตได้จริงๆ สำหรับท่านที่ทำธุรกิจขายตรงอยู่แล้ว วันนี้ต้องบอกว่าท่านอยู่ในธุรกิจที่เป็นไปได้มากที่สุด ในการทำธุรกิจขายตรง ท่านไม่จำเป็นต้องมีเงินลงทุนเยอะ ท่านไม่จำเป็นต้องมีความเก่งมากมาย แต่สิ่งที่ท่านต้องมีคือท่านต้องมีวินัย ต้องมีความรับผิดชอบ ในการทำธุรกิจทุกๆธุรกิจค่ะ ท่านต้องแลกด้วยแรงและเวลาค่ะ ธุรกิจขายตรงเป็นธุรกิจที่ไม่มีคำว่าขาดทุน มีแต่ได้กับได้แล้วก็ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าท่านยิ่งลงแรงมากเท่าไหร่ ท่านก็จะมีผลลัพธ์ได้มากเท่านั้นค่ะ